สวัสดีจ้ากลับมาพบกับ Godzilla Slot กันอีกแล้วนะจ๊ะโอ้วันนี้บอกเลยว่าเกม ฟีนิกซ์ของเราเกมไข่น้อยของเราเกมนี้จะต้องพาเรารวยอย่างแน่นอน bet ทีละ50 บาทดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ทุกคนวันนี้เฮ้ยเสียงหล่อไปแล้วโอ้โห โอ้ my god big win มาเลยครับทุกคนโอ้โห mega win ไปแล้วโอ้เสียงหล่อเลยได้เงินที่เสียงหล่อเลยทุกคนเฮ้ย เท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่3,800โอ้ <coughs> ขอกลับมาเสียงปกติกันนะเฮ้ย3,800เลยว่ะทุกคนกดเท่าไหร่นะเมื่อกี้กดไป4ทีเองมั้ง เข้าเลย3,800เออโอ้ยอันนี้น่าเสียดายน่าจะเข้านะ โอ้3,800มาเลยนะเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดาเลยนะเกมนี้ เออ ขออีกดิขออีกหน่อยดิ ขออีกหน่อยดิเอาเข้มเข้มหน่อยดิ เออเฮ้ยมาอีกแล้ว750เฮ้ย3,800บวก750ป่ะก็ประมาณ4,500ไปแล้วทุกคน4,500นะ4,500ไปแล้วนะ เออ ตัดกลมๆไป4,000แล้วกันเออกดเสียด้วยเออ4,000 4,000นะ4,100 4,100 4,100 4,100เฮ้ยใจก็อยากถอดนะเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะกดไม่กี่ทีได้4,000แล้วเนี่ย เออ เข้าเป้าโอ้โห เข้าให้หน่อยดิเข้าให้หน่อยดิ โอ้ยไม่เข้าอีกเออ เข้าให้ผมหน่อย แห้งไม่ได้นะห้ามแห้งนะ เฮ้ย โบนัสเกมเข้าทุกคน โอ้ my god 12 free spin มา ขอให้ได้เงินอะเอาสัก พันขึ้นก็ได้พันขึ้นไปถอนเลยทุกคนพันขึ้นที่ผมถอนเลยเพราะว่า ได้เยอะแล้วอ่ะเอาง่ายๆว่าคือได้เยอะแล้วเออมาแล้วจากคูณ4คูณ5คูณ6อ้าวคูณ7ไหมโอเคเข้าให้หน่อยดีเออ เอาให้ถึงพันหน่อยลูกเอาให้ถึงพันหน่อยลูกพ่อจะไปถอนแล้วลูกเอ้ย ให้ถึงพันหน่อยลูก เออเฮ้ยทีละร้อยทีละร้อยอย่างงี้จะถึงพันไหมนะ จะถึงพันไหมนะ600แล้ว เออ800สปีดสุดท้าย เออครับโอเคไปถอนเงินกันดีกว่าทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้าคลิปหน้าจะเอาเกมอะไรมาอีกต้องติดตามนะแล้วเจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า